เกิดอะไรขึ้น เขื่อนภัทรดนัยลุกขึ้นมาไถผมตัวเองพร้อมแคปชั่นเศร้า เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มักจะส่งกำลังใจหรือข้อความดีๆให้แฟนคลับได้รับพลังบวกเสมอ สำหรับนักร้องดัง หมวยเขื่อนหรือเขื่อนภัทรดนัยแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์คลิปตัดผมตัวเอง ด้วยการนำปัตตาเลี่ยนมาไถผมทั้งศีรษะ ซึ่งหลายคนสังเกตว่าสีหน้าและแววตาของหมวยเขื่อนดูเศร้าๆเหมือนคนอยากจะร้องไห้ โดยเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขื่อนภัทรดนัยได้โพสต์คลิปตัดผมตัวเอง พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ที่คลิปด้วยว่า วันที่ สาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ทุกการเปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับความเจ็บปวด ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมาพร้อมกับการจากลา แต่ไม่มีอะไรเจ็บปวดเท่ากับการอยู่ในความสัมพันธ์หรือที่ที่เขาไม่ต้องการเรา เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องจำเป็น นอกจากนี้เขื่อนภัทรดนัยยังเขียนข้อความในคอมเมนต์ที่โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ได้รู้สึกดีตอนแรกเสมอไป ซึ่งเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องดังเป็นจำนวนมาก และบอกว่าไม่ว่าเจ้าตัวจะเจออะไรมาแฟนๆขอกอดมอบพลังบวกให้